ครับวันนี้เนี่ยผมและก็ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี ท่านศักดาพรรัตนสุภา ท่านนายกเทศมนตรีนครสุราษฎร์ธานี ท่านวัฒนธรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ท่านป้องกันจังหวัด ท่านจ่าจังหวัด ท่านผอ.ททท.สุราษฎร์ธานีนะครับ แล้วก็ท่านผอ.กองการศึกษาของอบจ.นะครับ แล้วก็ผู้แทนของสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้หารือกันนะครับ เกี่ยวกับการจัดงานประเพณีชักพระทอดผ้าป่านะครับ แล้วก็แข่งเรือยาวประจำปี 2564 นะครับ ก็ได้ข้อสรุปกันนะครับว่าเราคงเหลือแต่ประเพณีชักพุ่มเมืองนะครับ แล้วก็ชักพุ่มตามบ้านนะครับ ซึ่งประมาณสัก 200 กว่าหลังคาเรือน เพื่อที่จะความเป็นสิริมงคล แล้วคงอัตลักษณ์ความเป็นคนสุราษฎร์ในงานชักพุ่มผ้าป่าในงานเดือน 11 ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ย เราจะมีพิธีสวดมนต์ห่มเมืองนะครับ เพื่อที่จะขับไล่สิ่งไม่ดีออกไปจากจังหวัดของเรา นะครับ โดยเฉพาะโรคโควิด -19 เราจะได้ มี การแสดงในเชิงสัญลักษณ์นะครับ โดยนำ รถพนมพระนะครับ1ลำ มาตั้งโชว์ นะครับที่ ศาลาทรงพระเจริญ นะครับ ตรงข้ามกับบริเวณที่เราจัดพุ่มเมืองกัน และจะมีพิธีชักพุ่มเมือง ในเวลาเช้าของวันที่ 22 ตุลาคม 2564 นะครับ กิจกรรม ก็จะมี เพียงแค่นี้นะครับ แล้วก็จะมีพระคุณเจ้านำโดยเจ้าคณะภาค 16 นะครับ สวดมนต์ห่มเมืองนะครับ เพื่อที่ความเป็นสิริมงคลกับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ก็ขอเรียนแจ้งให้กับ พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้รับทราบโดยทั่วกันครับ ขอบคุณครับ